สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับทีมงานตาณฑวะกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 เนาะเป็นวันที่ดาวจันทร์นั้นยกเข้ามากระตุ้นในเรือนของราศีพฤษภกับราศีกันกันเป็นหลัก กับราศีพิจิกกันเป็นหลักเลยทีเดียวเชียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูกันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้เรื่องที่ชาวราศีพฤษภกับราศี พิจิกจะต้องมาเจอนั้นจะเป็นเรื่องอะไรกันบ้าง เราลองมาดูกันเลยแล้วกันนะครับ ในเรื่องที่ชาวราศีพฤษภกับชาวราศีพิจิกจะต้องเจอนั้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจต่างๆ ซึ่งมันจะส่งผล ในแง่ดีก็ต่อเมื่อ การตัดสินใจนั้นมันจะต้องเป็นการคิดถึงสิ่งที่เราจะได้เราจะเสีย ต้องคิดถึงตัวเองเป็นหลักก่อน เพราะฉะนั้น มันก็เป็นเหมือนเป็นเรื่องปกติอย่างหนึ่งเนาะที่ ในการตัดสินใจของเราน่ะถ้าหากเรามีมากพอเราถึงจึงจะเผื่อแผ่ต่อคนอื่นได้ นั่นเป็นเรื่องพื้นฐานของ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรประมาณนั้นแหละเนาะถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่มันมีผลต่อชีวิตเราจริงๆเราก็ควรจะคิดแบบนั้นเนาะ คราวนี้เรามาดูเป็นหลักก่อนว่าสิ่งที่ ชาวราศี พฤษภเนี่ยจะต้องเจอคือเรื่องอะไรกันบ้าง มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางเลือก มันจะมีผลประโยชน์ในหลายๆทางที่จะเข้ามาสู่ราศีพฤษภ แล้วเราจะต้องเลือกในสิ่งที่ดีพอที่สุดสำหรับเรา ซึ่ง ก็อยากจะแนะนำว่าในจุดที่ ยังเลือกไม่ได้หรือชั่งใจไม่ได้นั้น เราควรจะรอดูเสียก่อนว่า มันจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคต เพราะว่าตอนนี้ในหลายๆสิ่งที่จะเข้ามาสู่ชาวราศีพฤษภนั้น มันเป็นเรื่องที่ มันจะ ดูความดีมากกว่าน้อยกว่าเปรียบเทียบได้ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นควรจะรอไปสักหน่อย แล้วทุกๆอย่างมันจะเปิดเผยออกมาว่าสิ่งไหนมันจะดีขึ้นหรือแย่ลง เป็นช่วงเวลาที่ควรจะหยุด มันจะมีอะไรประดังประเดเข้ามามากมายก็ขอให้หยุดไตร่ตรองก่อนที่จะริเริ่มทำสิ่งต่างๆให้ดีเสียก่อน มิเช่นนั้นอาจจะนำไปสู่ความเสียหายถึงขีดสุดได้นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ชัวร์ ว่ามันเกิดประโยชน์ต่อเราหรือพวกพ้องของเราในจุดๆนั้นจริงๆ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรจะดีกว่านะครับ ต่อมาเรามาดูกันสักหน่อยว่า ชาวราศีกันที่จะต้องเจอเรื่องคล้ายกันนั้น มันจะเป็นเรื่องราวประมาณไหนกันดี ว่า นอกจากชาวราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นคนที่ตัดสินใจในเรื่องของตัวเองตะกี้เราพูดราศีกันทำไมเนี่ยชาวราศีพิจิกนะครับพูดผิด เรามาดูกันว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยจะมีเรื่องอะไร ซึ่งมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนใกล้ชิดของเรา คนที่จะตัดสินใจควบคู่กับเรา มันไม่ได้เกิดกับเราโดยตรง แต่ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากต่อเรา จะเป็นคนที่เจอเรื่องนี้แทนเรานะครับ ส่วนเราสามารถทำอะไรได้บ้างนั้นขอบเขตที่เราควรจะทำนั้นอยู่ที่ไหนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อเราและสภาวะรอบข้างของเรา นั้นเราก็มาดูกันนะครับ สิ่งที่ชาวราศีพิจิกจะเจอนั้น เรียกได้ว่าอาจจะเป็นราศีที่รับความลำบากใจมาจากบุคคลที่ตัดสินใจในหลายๆเรื่อง เรียกได้ว่าการตัดสินใจนั้นจะเกิดขึ้นกับคนรอบข้างของชาวราศีพิจิก แต่ถ้าหากมันเป็นเรื่องที่ดี ชาวราศีพิจิกก็จะถือว่ารอดตัวไป แต่สิ่งที่ต้องระวังนั้นคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดของบุคคลรอบข้างนั้น แล้วเราทำอะไรได้บ้าง เราก็สามารถที่จะพยายามคิดแทนเขาหมายถึงให้ความคิดเห็นเป็นกุญซือที่ปรึกษาในระดับหนึ่ง เพราะว่าเราเป็นคนที่มีผลประโยชน์ส่วนได้ส่วนเสียกับการตัดสินใจของบุคคลคนนั้นนะครับ ให้เขาได้มีความคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับการยับยั้งชั่งใจหรือว่าการไตร่ตรองถึงผลประโยชน์ให้รอบคอบมากขึ้นนะครับ เราจะได้ไม่เกิดความเสียหายไปด้วยกับคนกลุ่มนั้น เพราะว่าการตัดสินใจที่ดีมันก็จะทำให้เราพอจะใช้ชีวิตผ่านไปได้ แต่ถ้าหากว่าในเรื่องที่มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วเราผิดพลาดนั้น มันก็จะทำให้เสียหายนะครับ และเรื่องมันจะเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้เลยต้องเตือนไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามปรึกษาหาหนทางจากบุคคลมากๆ แล้วก็มาทำให้เราเนี่ยให้คำแนะนำกับไอ้คนที่จะต้องตัดสินใจ ซึ่งก็ไม่ใช่เรา แต่ว่าเราควรจะไปโน้มน้าวเขาให้เขาตัดสินใจได้ดี เราจะได้ไม่ต้องลำบากนะครับ สำหรับชาวราศีพิจิก ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการพยากรณ์ในวันนี้พรุ่งนี้ เพราะว่าจันทร์มันกระตุ้นพอดีเลยต้องเตือนกันเยอะหน่อยเนาะ สำหรับชาวราศีพฤษภที่เป็นผู้ตัดสินใจโดยตรง แล้วก็ชาวราศีพิจิกที่จะเป็นตัวประกอบ <laughs> ไม่ใช่ เป็นคนที่ได้รับผลประโยชน์หรือเสียผลประโยชน์จากการตัดสินใจของคนรอบข้างอีกที ซึ่งแน่นอนหน้าที่ของแต่ละคน ก็จะแตกต่างกันออกไป นะครับสิ่งที่ควรทำก็ไม่เหมือนกัน ลอง จำแล้วก็นำไปปรับใช้ดูนะครับ สำหรับใครก็ตามที่อยากจะติดตามการพยากรณ์ที่มีกันมาทุกๆวันเลยนะครับในเรื่องยิบยิบย่อยๆสักเล็กน้อยเป็นความบันเทิงในชีวิตบ้างเป็นแนวทางในชีวิตบ้าง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ กด Subscribe ช่องตาณฑวะพยากรณ์ช่อง Channel นี้นั่นแหละครับ แล้วก็ ฝากมาติดตามดูคลิปกันทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ